ครับ สวัสดีครับ อันนี้มีลูกค้าเอารถ Yamaha Xmax นะครับ มา setting โช้คใหม่นะครับ คันนี้ก็เอาไปแปลงเป็นโช้ค Upside Down นะครับ ก็พิมพ์นิยมนะครับ ก็จะใช้โช้คของ CB150 นะครับ มาแปลง บูช แกนล้อนะครับ แล้วก็แปลงหัวนะครับ รุ่นใหม่ๆก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาจะไม่กลึงตัวนี้มา ไม่กลึงเหลี่ยมตัวนี้มานะครับ ในเวอร์ชันแรกๆนะครับ ร้านไหนไม่บอกนะครับ อันนี้ก็มี บล็อกมา มีหัวเหลี่ยมมาให้บล็อกเปิดได้ง่ายขึ้นนะครับ ของเดิมก็ทำมาแบบ ยังไม่ได้ develop นะ อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นของเรา เพราะว่าของผมไม่ได้รับทำนะครับ ไม่ได้รับแปลง เพราะมันต้องทำตั้งแต่แผงคอ มันก็จะยุ่งยากมากนะฮะ อันนี้ลูกค้าก็ไปติดตั้งมาแล้วก็ ให้ข้อมูลว่ามันยังไม่นุ่มพอนะครับ มันยังไม่นุ่มพอ ก็อยากจะให้มันนุ่มกว่านี้นะครับ อยากจะขี่แล้วให้มันรู้สึกสบาย เพราะว่าต้องการใช้งานในเมืองเป็นหลัก นะครับแต่ตัวนี้นี่เราก็ ถ่ายน้ำมันเก่ามาก็ สีก็อย่างที่เห็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใหม่ นะครับ ปรับ feeling ปรับเบอร์นะครับ ก็มีให้เล่นเยอะครับ มีให้เล่นเยอะ อันนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเริ่มต้นจากอะไรดีนะครับ ว่ามันมีให้เรา ปรุงแต่งเยอะนะครับ ปรุงแต่งเยอะ ก็จากที่เห็นข้างหน้านี่นะครับ ก็มี Motorex นะตั้งแต่เบอร์ 4 เลย 5 7.5 นะครับ Ohlins ก็จะเป็น 10 20 นะครับ จริงๆ Motorex ผมมีเบอร์ 15 ด้วยนะ เบอร์ 10 เบอร์ 15 แต่ว่าอันนั้นเรายังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้เอามาโชว์ ก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่า น่าจะ เบอร์ไหนถึงจะเหมาะกับการขับขี่ในเมืองนะครับ ก็ แรกๆก็มาก็ที่เข้ามาในโช้คทรงนี้นะ ส่วนใหญ่ก็มาถึงก็จับใส่เลยฮะ แต่ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนน้ำมันมาแล้ว แต่คิดว่ามันยังไม่ดีพอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ถอดล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทสกันอีกทีหนึ่งว่ามันขับขี่แล้วมันจะนุ่มนวลขึ้นแค่ไหนนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน อันนี้ก็มาถึงในขั้น ที่เรานำโช้คเข้ามาติดตั้งในแผงคอนะครับ แผงคอเนี่ยมันก็จะมีทั้งบนทั้งล่างนะครับ เราก็ต้องไขตามลำดับนะครับ มันมีเทคนิคการไขอยู่ด้วยนะครับ เราต้องไขไปสลับ1 2 1 2นะฮะ ใส่ไขตัวล่างเสร็จแล้วเราไปไขตัวบนนะครับ บางคนไปไขทีเดียว นะครับสำหรับแผงคอที่มีเนื้อบางๆเนี่ยก็จะทำให้แผงคอเนี่ยมันรัดข้างเดียวก่อน มันจะถูกบิดนะครับ แล้วมันก็จะเกิดอาการแคลกภายใน แล้วก็แผงคอจะแตกร้าวในที่สุดนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ พื้นที่ก็แคบนิดหนึ่งฮะ ตัวนี้ก็ใช้เป็น ประแจตัว 3/8 นะครับ 3/8 ก็จะ มีขนาดเล็กกว่านะครับ ก็ จะเป็น หกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะสั้นนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นชุดของ Snap On เป็นเบอร์ 6 นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เงาสะท้อนเยอะไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องไขตาม torque ตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับ ถ้าไขเกินเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดอาการ crack ได้นะฮะ ไขผิด เขาเรียกอะไรอ่ะไขผิดวิธีอ่ะเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า นะครับ เราประกอบอีกข้างหนึ่งกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ โช้ค Upside Down นะครับ ที่มาติดตั้งใน Xmax นะครับ ได้รับการ setting ใหม่นะครับ ก็จะ นุ่มนวลกว่าเดิมนะครับ ติดตั้งไข torque ตามมาตรฐานนะครับ น็อตครบก่อนออกจากร้านนะครับ ตรวจสอบ